สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวตลาดนัดกรีนมอนะคะทุกคนตลาดนัดกรีนมอวันที่6 กรกฎาคม 2568 นะคะ วันนี้ตลาดคึกคักมากเลยนะคะ เพราะว่ายังมีงานอยู่นะทุกคน มหัศจรรย์อาหารและพืชพันธุ์ครั้งที่หนึ่งก็ยังไม่จบนะคะมาจบวันนี้วันสุดท้ายนะคะ อันนี้หมอนทองจันทบุรี ทุเรียนภูเขาไฟนะคะมา อยู่ตรงหน้าเลยนะคะทุกคน หมอนทอง 95 บาทภูเขาไฟกิโลละ100นะคะ ถูกมากเลยทุเรียนช่วงนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงจุดนี้ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันทอด เต้าหู้นะคะกุ้ยช่าย หวานมาม่านะคะ กุ้ยช่ายนะคะทุกคน ตรงจุดนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าด้านในกันนะคะ นี่เราจะมากลุ่มของป่านะทุกคน โอ้ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยลูกท้อนะคะทุกคน ผักของป่านะคะ เนี่ย ลูกขอมดแดงผักแว่นนะคะหน่อไม้ค่ะทุกคน นะคะ มีผักบุ้ง มีข้าวโพดนะคะ ฝั่งนี้นะคะเตี๋ยวต้มนะคะ มีปลาหมึกด้วยนะทุกคนนะเนี่ย
แพงมากกิโลเป็นพัน โล ไม่เป็นพัน
ไข่มดแดงอ้วนมากเลยทุกคน ของป่านะคะมีไข่มดแดง น้ำยานางน้ำยาแย่นางนะคะขิงนะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตะวัน
<laughs> ไข่ฟองใหญ่เนาะ
ของยายค่ะไข่เป็ดธรรมชาตินะคะ เลี้ยงเองอยู่
ถุงเท่าไหร่แล้วพี่นาง
ถุงละ60ค่ะปลาก็ปลาธรรมชาติถุงละ50ค่ะ
ถุงละ 60 เหลือน้อยเนาะวันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หมดแล้วมา ลายแล้วไง
บ่
หลายเด้อลูก
ค่ะค่ะส่งไปแล้วเมื่อวาน คึกคักค่ะทุกคนขนาดสาย8 โมงกว่าๆนะคะบรรยากาศก็ คึกคักเลยวันนี้นะ อ๋ออันนี้เขาขายดอกกระเจียว พันดอกกระเจียว ต้องไปวางที่รถก่อน ดอกกระเจียว3กระถาง100คึกคักมากเลยทุกคน โอ้วันอาทิตย์นี้ ฟ้าครึ้มนะคะไม่ค่อยร้อนคนก็เลยเยอะ อันนี้ฝรั่งก็คือมาจากจอมพระนะ เขาสีนะคะ หวานพิรุณ นะคะ มาที่มาเพาะอุ้ม ผักสวนนะคะ มะพร้าว ผักบ้านๆนะทุกคนไปฝั่งนี้ นะคะ เขามีพันธุ์มะพร้าวมาด้วยวันนี้ นะคะเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มปลาธรรมชาติดีกว่า ฝั่งนี้ยายสวัสดีค่ะยาย โอ้มีไข่นะคะทุกคน น้ำพริกแม่บุญมา ชะโดใช่ไหมสวัสดีค่ะ ตัวใหญ่นะคะ ปลาชะโดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่พื้นบ้านนะทุกคน
ตัวนี้มันเท่าไหร่
อันนี้กี่โลล่ะ
ทั้งหัวทั้งตัว5 กิโล
ทั้งหัวทั้งตัว5 กิโล ชำแหละขายโลเท่าไหร่ลูก
ถ้าเป็นเนื้อโลร้อยหัวก็ ราคาหนึ่ง
ทำให้เลยนะทุกคนเนี่ย ชะโดนะคะ ของขึ้นบ้านนะคะฟรี
มี2ถ้วย
ป้าอูสวัสดีค่ะป้าอู
จ้าสวัสดีค่ะ20 บาท
ตอนฝนจะตกแล้วป้าอู
จ้า ตกกระเทอะเอาที่จะได้
เราเห็นปลาแล้วนะ ปลาตัวละ50 บาท ปลาไข่
รับมีดดีครับรับกรรไกรดีครับใบตัดหญ้ารับได้นะครับรับง่ายครับกดง่ายครับเบาแรง
ปลาเขาสวยมากเลยค่ะทุกคน เราว่าเราจะมาซื้อปลาเนี่ย
ปลามีดโตมีดหมอมีดงอมีดปันตอมีดทำครัว
เอาปลาเหรอจ๊ะ
ครัวปลาที่บ้านเราครับรับมีดรับปลารับกรรไกรรับใบตัดหญ้านะครับมีดหนามีดบาง
เอาไม้ออกได้ไหม
ได้ค่ะ
มันจะไม่เกะกะ อ๋อ อันนี้แบงค์20จ้ะ ซื้อปลานะทุกคน ต้องใส่ถุงให้ยายด้วย อันนี้กบยัดไส้ค่ะหมกกบไข่ปลานะทุกคนนะคะ
หญ้ารับได้นะครับรับง่ายครับปวดง่ายครับเบาแรงนะครับสะดวกครับสบายครับตอ
ปลาไข่ไข่เลยนะคะ
เขียว
มีดทำครัวมีดทำกับข้าวนะครับมีดไม่เข้าไม่คมที่บ้านเราครับแวะชมแวะดูกันได้นะครับรับง่ายครับปวดง่ายครับสะดวกสบาย
แล้วเราไปกินน้ำ ขนมครกนะคะ เจ้านี้ขายดีมาก ขนมครกแสงตะวันนะคะทุกคน เนี่ย น่าทานมากนะคะเจ้านี้อร่อยค่ะทุกคน
ครับรับกันไกล
สวัสดีค่ะ เอาน้ำฟักทองให้หน่อย กินเลย น้ำฟักทอง
รับกันไกลดีครับมีดเล็กมีดใหญ่มีดหนามีดบางครับมีดทำทอมีดทำครัวมีดครัวปลา
เจาะเลยค่ะ
รับมีดรับ
ผักสวนตามฤดูกาลค่ะทุกคน เนี่ย มีหมดทุกอย่างนะคะ อีนูนทวายนะคะมีหมดนะคะ เนี่ยแล้วก็ยอดสองใจเลยนะ ขนมก็มีขายค่ะห่อหมกขนมตาลค่ะ ทุกคน
ทำไมมาเงียบ
นี่ค่ะ ร่างกายพี่ได้ยินกินได้กินใหม่ละพี่เมื่อย
ๆเพราะลูกค้าขอใหม่ๆ ก็เลยได้กินใหม่
บอแมนดอกมันอันนี้ ร่างกายมันตอนนี้มันกำลัง
เพราะลูกค้าขอใหม่ๆก็เลยถือกินใหม่
ค่ะทุกคนนี่คือบรรยากาศตลาดนะคะอันนี้ก็น้ำผึ้งโอ้ก็สอนแก อ้อมอย่างดีเพราะว่ามี แมงน้อยมาตอมไงแกก็เลยรอบไว้นะคะทุกคน กินน้ำหวานนะคะ นี่ปลาทอดปลาอะไรนะ บรรยากาศช่วงนี้ ของสวน ผักนูนออกเยอะนะทุกคน เป็นหน้าเขาลูกเขานะคะทุกคน แล้วส่วนมากคนปลูกเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ ผักเศรษฐกิจใหม่ คนเยอะค่ะ ยายสวัสดีค่ะยาย
ได้ครับ
ตาดี
หนูเดินดีๆนะเดี๋ยว ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ผักสวนค่ะผักสวน
ส่วนจ้า มีเห็ดมีกาปลาด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยังมีเห็ดอยู่เหรอ โอ้วันนี้ได้ปลามาเยอะตัวนี่ปลาขาว
ปลาขาวปลาตะเพียนปลานิล
ปลาขาวไข่นะคะ โอ้ปลาอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนปลาธรรมชาติ
ปลาไม่ ปลาน้อยวันนี้ผักก็น้อย
ปลาไข่หรือเปล่า
ไข่จ้ะ
ก็มันก็เลยน้อยอ่ะเขาไม่ให้จับ
เขางด
งดก่อน
แต่นี่อยู่ท้ายเลยได้นิดหน่อย
โอเค
โลละ40เหมือนเดิมจ้า
นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะทุกคน ปลานะคะธรรมชาติหลายปลาจ่อมนะคะปลาทูนะคะตัวโตๆผักสวนนะคะ FC ที่ตลาดกรีนมอนะคะมาหาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะในราคาย่อมเยาเขาก็จะแพ็คมา20 20นะคะทุกคนหอมกระเทียมนะคะมีจำหน่ายมีผักเหมือนในตลาดสดเลยยกมาไว้นะคะในตลาดนัดกรีนมอนะคะทุกๆวันอาทิตย์ ก็อย่าพลาดนะคะมาซื้อของถูกของธรรมชาตินะคะของพื้นบ้านไก่พื้นบ้านนะทุกคนไก่ป่าพื้นบ้านไก่พื้นเมืองนะมาเลือกกันได้เลยนะคะ อันนี้เขาขายเป็นกิโลเหรอคะ
อะไรนะครับ
มะละกอเขาขาย
มะละกอลูกละเป็นลูกเป็นลูก
อ๋อเป็นลูกอันนี้ลูก10ลูก15
15
พันธุ์อะไรคะยาวแท้
โอ้พันแขกดำ
แขกดำนะคะ มะละกอบ้านเรานะทุกคน
ครับแมน
ค่ะทุกคน วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyle by สุรินทร์ก็ เราก็พาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดนัดกรีนมอนะคะมุม ข้าวของอาหารพื้นบ้านนะคะก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะส่งกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ